ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของซูซูกิในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สามรุ่นใหม่ นั่นก็คือ ยู เอช อาร์ สามห้าศูนย์ ในแบบ Big Scooter GSX ห้าร้อย อาร์ ในแบบ Sport Full Fairing และ V-Strom ห้าร้อย ในแบบ Adventure Touring ในช่วงที่ผ่านมาผมได้มีการวิเคราะห์และรายงานข่าวเกี่ยวกับการที่ซูซูกิได้มีการเตรียมแผนจะเปิดตัวรถใหม่ที่ประเทศจีน โดยมีภาพหลุดจากห้องประชุมของเหาเจียซูซูกิ ซึ่งระบุอย่างชัดเจนว่าจะมีการเปิดตัวรุ่น GSX ห้าร้อย ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะมีการเปิดตัว Big Scooter ยู เอช อาร์ สามห้าศูนย์ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถัดลงไปอีกหนึ่งบรรทัดก็จะเห็นว่ามีการทำภาพเบลอเอาไว้ เห็นเพียงว่าจะมีการเปิดตัวรุ่น ห้าร้อย ซีซี ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งส่วนที่เบลอนั้นยังไม่ทราบได้ว่าจะเป็นรถประเภทอะไร แต่จากการวิเคราะห์ของสื่อมวลชนญี่ปุ่น ระบุอย่างชัดเจนว่าน่าจะเป็น V-Strom ห้าร้อย ที่ใช้เครื่องยนต์สองสูบเรียง ห้าร้อย ซีซี บล็อกเดียวกันกับ GSX ห้าร้อย อาร์ นั่นเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับ การพัฒนาเครื่องยนต์บล็อกใหม่ หนึ่งเครื่อง จะมีการแยกรุ่นออกไปเป็น Sport Full Fairing Sport Naked Sport Classic Adventure Touring หรือแนว Cruiser เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าต่อการลงทุน ซึ่งขณะนี้ตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของเมืองจีน มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นทุกๆปี ยักษ์ใหญ่อย่าง Honda ก็มีแผนจะเปิดตัวรถใหม่ในคลาส ห้าร้อย ซีซี ช่วงปลายปีนี้เช่นกัน ประมาณการได้ว่า Honda และ Suzuki จะมีการเปิดตัวชนกันในงานมอเตอร์โชว์ช่วงเดือนธันวาคมที่เมืองจีนปลายปีนี้ครับ สำหรับ V-Strom ห้าร้อย จะเป็นสเปคที่มีขายในเมืองจีน และส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลก ส่วนญี่ปุ่นจะเป็น V-Strom สี่ร้อย ก็เท่ากับว่า line-up ของ V-Strom จะมีครบทุกขนาด ซี ซี เริ่มจาก V-Strom หนึ่งหกศูนย์ V-Strom เอส เอ็กซ์ หรือ V-Strom สองห้าศูนย์ V-Strom สี่ร้อย V-Strom ห้าร้อย V-Strom หกห้าศูนย์ V-Strom แปดร้อย และ V-Strom หนึ่งพันห้าสิบ ปัจจุบันนี้ Suzuki เมืองไทยมีการนำเข้ารุ่น V-Strom เอส เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ ซี ซี จากประเทศอินเดีย เปิดตัวไปตั้งแต่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง ด้วยราคา ห หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
To tell stories we haven't heard yet.
บาทซึ่งการ เปิดตัวครั้งนั้นก็ได้ สร้างความฮือ
Every day is a page we fill in the book called Life.
ฮาให้กับ วงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยพอสมควรแต่
Suzuki V-Strom S X, the Everyday Explorer.
เนื่องจากว่าราคาของมันนั้นค่อนข้างสูง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผลตอบรับก็เลยทำให้ยอดขายมีไม่มากนัก แต่ว่าล่าสุดที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบห้า ปลายเดือนมีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซูซูกิได้มีการจัดโปรโมชั่น แจก gift voucher สี่หมื่น บาท ทำให้ราคาลดลงมาเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคานี้ก็โดนใจแฟนซูซูกิหลายคนทีเดียวครับ คุณผู้ชมส่วนใหญ่คงยังไม่ทราบกันนะครับว่า โรงงานซูซูกิในเมืองไทยวันนี้ ไม่มีการผลิตมอเตอร์ไซค์แม้แต่รุ่นเดียว เป็นการนำเข้าจากต่างประเทศ มาประกอบส่งขายไปยังซูซูกิทั่วประเทศ อย่างเจ้า V-Strom เอส เอ็กซ์ คันนี้เป็นการนำเข้าจากประเทศอินเดีย ซึ่งมีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างต่ำ ทำให้สามารถนำเข้ามาสู่ตลาดเมืองไทยได้ เสียดายที่ซูซูกิเมืองไทยตั้งราคาเปิดปีแรกไว้ค่อนข้างสูงเกินไป กระแสตอบรับจึงไม่ค่อยดี เท่าที่ควร
Every ride,
ถ้าเปิดราคา
every
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน
every turn
บาทตั้งแต่ปี แรก
is an opportunity
ยอดขายของ V-Strom เอ ส เอ็กซ์
to tell stories we haven't heard yet.
จะมี ตัวเลขที่สูงกว่า นี้อย่างแน่นอนครับ มาลุ้นกัน ดูครับว่า
Every day is a page we fill in the book called Life.
Suzuki V-Strom ห้าร้อย
Suzuki V-Strom S X, the Everyday Explorer.
ที่ จะมีการเปิด ตัวในเมืองจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะออกมาเป็นอย่างไร
Every ride,
และจะมี แผนนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยหรือไม่
every mile, every
บอกเลยครับว่า
Suzuki V-Strom S X, the Everyday Explorer.
น่า ติดตามเป็นอย่างยิ่งครับ